สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC นะคะ คุณ มาเบิงเด้อมื้อนี้ สิขายไอติมแล้ว ขายไอติมแล้วครับ ขายครับขาย คุณบ่สนใจแล้ว สนใจแต่ขายไอติม สนใจขายไอติมอย่างเดียว อย่าสนใจขายไอติมหลายผุนเห็นบ่ผุน คุณแม่หอบไปหมดแล้วผุนคุณแม่หอบไปแล้ว นั่น นั่น อื้อ อีหยังหนอ อีหยังหนอ โอ้ยพุ่นน่ะโชว์ครับโชว์ โชว์ครับโชว์ อย่าเด้อครับอย่าเด้อ คุณแม่เพิ่น แม่หอบหอบไปหมดแล้วบาดนี้ คุณแม่หอบหอบไปแล้วครับ กินน้ำแน่บ่ได้บ่ฮะ เอ้ยเพิ่นโชว์ โชว์เขี้ยวหน่อยเพิ่น โชว์แล้วครับโชว์แล้วครับ โอ้ยเนาะ สัตว์จนว่าบินออกบักใหญ่เลยเนาะบัดนี้ บ่เห็นครับ ไปตำให้บินหม่องใดก็บ่ฮู้ ทำท่าอีหยังจังซั่น ท่าอะไรครับ ท่าอีหยังครับนี่ท่าอีหยัง ท่าอีหยังก็บ่ฮู้ ท่าจกกบ ท่าจกกบครับท่าจกกบ โอ้ อือ จกเข้าไปกบได้จักโต พุ่น เพิ่นสิเวียนดึงออก พระเอก ดึงออกไปหยังดึงออกบ่ได้ดอกครับ หันมาพี่นานั่นหันมาพี่ ไปโชว์หยังทางนั้นนั่นเอออู้อู้ เออ โอ้ย โอ้ย หนหวยตี ย่านาย่านาเอาโชว์เข้าไป บุ้ยหุ่น เอาปงเปงปงเปงก่อนปงเปงปงเปง หุ่น ดึงไปดึงมากก็สิหลุด เป็นหยังจังใส่ยากแท้ โอ้ พ่อใหญ่พริกดิมัดเสียกแบบใดเนาะนั่น เพิ่นฮู้เด้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ป๊าดสิดึงเสือกออกแล้ว พุ่น คุณแม่ก็หอบได้หอบเอาหอบได้หอบเอาครับ <laughs> เอ้ย กินแน่ กินแน่แม่กินแน่ได้บ่ กินแน่ได้บ่ เพิ่นบ่สนใจการกินเพิ่น สนใจตั้งแต่อันนั้นล่ะนั่นพู้น แล้วก็ดึงสิดึงออก โอ้ เอาอย่าหาที่เผลอนะ อย่าหาที่เผลอนะ ผมวัยรุ่นครับผมหน้าด่าง หน้าด่างครับหน้าด่าง โอ้จักกินจักหน่อย กินแล้วครับกินแล้วครับ แซ่บบ่อะล่ะ แซ่บแห้งแซ่บแห้ง กินใหม่กินใหม่ กินใหม่ครับ กินลูกกิน เบิ่งท่าเพิ่นพุ่น ครับ อ่ะครับก่อนครับก่อน ครับก่อนบ่สนแล้ว ท้องไหม ท้องกะใหญ่ขากะใหญ่ หัวกะใหญ่มีแต่แนวใหญ่ๆ พุ่น กินบ่เว้น ระยะไม่ใช่ระยะห่าง บ่ระยะห่างเด้อ แต่ว่าเอาให้กินยามใดกินเรียบ ก็ต้องสลับสับเปลี่ยน สับปะรดแล้วก็ไม้ งาไม้เนาะกิ่งไม้ เพิ่นสิได้ขับเคลื่อนลำไส้เพิ่น จะได้ไม่แน่นไม่อุดตัน เพิ่นนี่ ขับถ่ายดี ออกทำไมคุณไก่ ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร นานนานนานย่านบ่หนีทำไม หนีทำไม นั่นบ่ยอมหนีอีก อย่านะ เอาเข้าไปเอาเข้าไป แป้ง แป้ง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 พุ่นน่ะแป้ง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  อยากโชว์ครับอยากโชว์ กินเข้าไปกินเข้าไป ไก่ <laughs> อะไรไก่ ไก่ก็จะแม่นบ่อันจื้อบ่จำเนาะไก่เนาะ ย่านบ่ นี่เห็นบ่เพิ่นถือแส่ตีแล้ว ไล่หนีแล้ว ครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณแม่ๆที่ให้กำลังใจผมนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยครับผม ขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ